อะไรมา สวัสดีค่ะ มาชมวัดชมต้นไม้เด้อพี่น้อง ต้นไม้มงคล นี่ นี่เอ็ดงามคักนี่ตรงนี้ มีสาหร่ายแดงเสือพร้อมได้นี่ โอ้สาวน้อยปลาแป้งคืองามแท้วะ นี่นางกวัก นางกวัก ปลูกกระเอ็ดให้เป็นประโยชน์เบิดเนาะ ธาตุฮักธาตุล้มก็ได้ นี่พี่น้องสาวน้อยปะแป้ง งามคัก โอ้ยพี่ เนี่ยว่านสีทิศก็กำลังจะออกดอกเนี่ย โอ้ยต้นนี้ไหมคำพา นี่ งามบ่พี่น้อง แต่งามๆเลยเนี่ย อืมออดอกสะพัง อันนั้นเสน่ห์จันทร์เขียวหรือจันทร์ ป้าดหกหลงต้นนี้ไหมล่ะ โอ้หกหลง นี่ไหม ออดอกว่าของปูน นี่นี่สาลิกาอันเป็นมะ สาลิกาออกออกมา
ต้นต้นพี่เลยนะ
จัก ปาด โอ้ดอกไม้ปู่ไหม โอ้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 แสดงว่าปู่
อันนี้ก็สวยพูนขยายไปฮอดอ้อมฮอดพูน
นั่นเอามาเฮอได้นี่เนาะ
พอดไปพอดไปหามา
อืมอืม พุ่นวันนี้มาบวบได้บันนี้ผู้ เอ็ด ค้างมาบวบพร้อมผู้ เมื่อยงามย้อยลงมา โอ้ เอ็ดท่าดีนะนี่เนาะ ป๊าด
เอามาปูมันซุ่มแล้วอย่าลืม มาขาดเด้อ
อุ้ยนี่แม่ต้นนี่แม่เอื้อนต้นผีเลยนี่ฮะ นั่นนั่นนั่น
อันนี้บะ
อืม
ไปเลยนอนเนี่ย
บักใหญ่เลยบุเนาะ
เหลือพ่น
มาชมต้นไม้ปู่ได้นี่ ต้นไม้ปู่ปู่อยู่วัด อืม
ป้าที่เพิ่นกล้าสิได้ขอเพิ่นได้บัดนี้เพิ่นออนไลน์มันมากล้าพี่ไม่ออกพี่
เนี่ย อืม
ป้าดเด้อ เสน่ห์จันทร์กรอบเนี่ยแม่เนี่ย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  นี่นี่
สะอ่อนเนาะ
ตัวนี้น่ะดังใช่เด้อนี่เด้อ ตัวนี้ไหม
อุ้ยพี่ต้นน้อยกำลังขึ้นเนาะ
อืม
พุ่นพุ่นกระถางนั่งพู
นั่นนะสิได้ขอปู่สักต้นเด้อ
ไม่ คันคอมันก็สิมีจักต้นนำบ่
<laughs>
<laughs> จะผู้หนึ่งผู้หนึ่งจักต้นผู้สองกับจักต้นก็สิเป็นสองต้นนะพี่น้อง โอ้ย สวยมากๆเลยนะต้นนี้ยังงามอยู่เนี่ย หลายพี่เลยวะ เพื่อนไปเพื่อนเราไป